คนเก่าของคุณตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนเก่าของคุณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เวลานี้ที่คุณเข้ามาเห็นเลยนะคะ ได้ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ สิบดาบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ใต้สำรับเป็น The Devil นะคะ หมอเขาดู The Devil คืออะไร The Devil คือสิบเหรียญนะคะ หมอรู้สึกว่าเขารู้สึกไงคุณเขายังจริงจังมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งมากก็ตาม ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ เขายังเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีนะคะ ดูมั่นคงเหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ตัวเขาเองยังตัดคุณไม่ขาดเลย The Devil นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของความมั่นคงหรือครอบครัวการเงินได้นะคะ โอเค นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ เป็นคนเก่าๆเนาะ ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม อืม แล้วก็ราศีมังกร ธาตุดินเด่นมากเลยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปสั้นๆ คลิปนี้แรนดอมนะคะ สวัสดีค่ะ